สวัสดีครับ KUBOTA L ห้าศูนย์หนึ่งแปดนะครับ ตัวไก่นู่นตรงห้างนานะเป็น เอส พี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ เก้าไร่นะครับวันนี้ สองร้อยสามสิบ ต่อไร่นะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ก็เดี๋ยวปั่นเสร็จก็จะปราบนะครับ ปรับระดับพื้นที่นะครับ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่าเนี่ยว่าพรุ่งนี้จะย่ำแล้ว เหลือสองกระทงด้านนี้นะครับ จะเสร็จไหมเนี่ยวันนี้ เพราะว่าจะต้องปราบด้วยนะครับ ไปลุยไปนะครับเก้าไร่ ปั่นด้วยโลสี่นะครับ นี่คุณหน้าคุณตาเป็นอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็น เอส พี นะครับ เดี๋ยวดูหน้าก็เห็นนะครับ หน้าตาคุ้นๆ ประจำช่องเรานี่ นี่ โชว์วงสวิงสักหน่อย โอ้ หมดเลย โอ้โหดับโชว์ครับ ดับโชว์ แน่ หมดเลย เสียชื่อหมดเลย ต้องฉุดไหมต้องฉุดไหม ต้องฉุดเปล่า
ตกเลยไม่เป็นไร กระแทกกันว่างเลยไม่เป็นไร
แรกแล้วว่างหมดแล้วเนี่ย
เกียร์
เออเก็บเก็บได้อยู่ ดันดันดันหน่อยดันหน่อย
ต้องฉุดไหมเนี่ย อ๋อใบ ใบปั่นมันอัดอยู่นะครับสตาร์ทไม่ติด อ่ะเดี๋ยวใช้คันนี้ดันนิดนึงโอ้
เอ๊ะ
หมดเลย โอ้โหดับโชว์ครับ ดับโชว์ แน่ หมดเลย เสียชื่อหมดเลย ต้องฉุดไหมต้องฉุดไหม ต้องฉุดเปล่า
ตกเลยไม่เป็นไร กระแทกกันว่างเลยไม่เป็นไร
แรกแล้วว่างหมดแล้วเนี่ย
เกียร์
เออเก็บเก็บได้อยู่ ดันดันดันหน่อยดันหน่อย
ต้องฉุดไหมเนี่ย อ๋อใบ ใบปั่นมันอัดอยู่นะครับสตาร์ทไม่ติด อ่ะเดี๋ยวใช้คันนี้ดันนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปได้หลอมรับโทรศัพท์อีกแล้ว
<laughs>
จะแล้วไม่เดียวเนี่ย
เออ
คือพาเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ใช่ไหม
เข้าว่างหมดแล้ว
ไม่ใช่
ไปปั่นมันอัดอยู่
อ๋อใบปั่นอัดอยู่นะครับเข้าเกียร์ว่างหมดแล้ว อีกหน่อยนึง
ไปยัง
อ่าใบปั่นอัดอยู่นะครับ ไปเริ่มกระทงใหม่กันนะครับ
เรื่องของป่าไม่ชัด ไปเมียมา เมียโทรมาฮะ แล้วกลับไปก็ค่อยว่ากันบอกเถอะ ไปก็เมียน้อยก็บอกเถอะ
จะทันไหมเนี่ยกลัวจะมืดซะก่อนนะครับ โอ้ค่อนข้างจะแข็งนะครับ ในขนาดโดนฝนแล้วก็สูบน้ำแช่แล้วนะ อ้าวเร่งมือหน่อยเดี๋ยวจะปราบไม่ทันซะ นี่ก็เย็นแล้วครับ ยังอยู่ที่ หมู่บ้านไผ่สิรุนอยู่นะครับ นี่นาตาวิชัยดาบหักนะครับ ไม่รู้จะของกลับบ้านไปแล้ว อ้าวเริ่มกระทงใหม่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวนี้รู้จักหลบหลีกเป็นแล้ว แม่ถุงปุ๋ยติดหน่อยเดียวทำให้ตกใจ ที่เห็นเป็นขาวๆล่องๆนะครับเป็นรอยรถเกี่ยวนะครับ ค่อนข้างจะแข็งนะครับด้านบน ด้านล่างก็แข็งนะครับไม่ลม ส่วนมากรถแถวบ้านผมมักจะเข้ามุมแบบว่าเข้าหัวงานนะครับ เดินหน้าถอยหลังเอานะครับ จะไม่วน บางเจ้าก็วนนะครับ ไม่เดินหน้าถอยหลังนะครับ ยังเหลืออีกหน่อยครับต้องถอยกลับไปเก็บนะครับ เมื่อกี้มันตกรอยรถเกี่ยวนะครับนั่นนะครับ สะบัด เดี๋ยวผมจะให้เห็นตอนเข้าหัวงานนะครับท่านผู้ชม อ่าเดี๋ยวดูนะครับท่านผู้ชม นี่เลยไปแล้วก็ถอยหลังมา เดี๋ยวจะจะทำแบบ ใช้ผานนะครับ นี่รถบ้านผมจะเป็นอย่างนี้ส่วนมากนะครับ บางเจ้าก็วนนะครับ บางเจ้าก็เดินหน้าถอยหลัง อ่าเดี๋ยวจะให้ดูอีกคันนะครับ อ่าไปแล้วครับเดี๋ยวเลยไปนะครับแล้วก็ถอยหลังมา นี่นะครับถอยหลังมานะครับทำแบบไถนานะครับแบบใช้ผานนะครับ นี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไส้คอน ทีนี้ก็เริ่มจับงานซอยนะครับ
คนไหนคนเดียวนะ
และแล้วก็เหลือกระทงสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เอาเร่งมือหน่อยแล้วเดี๋ยวจะค่ำซะเดี๋ยวจะปราบที่ไม่ทัน นี่นะครับร้อยผ่านมาเมื่อกี้นะครับ เอ๊น้ำรั่วเลย เดี๋ยวต้องเอาใบด้านหน้าเกี่ยเขาสักหน่อย นั่นคอมล่องรถเกี่ยวแล้วนะครับ ต้องถอยไปใหม่นะครับไม่หมดไม่หมด หน่วยส่งอุปกรณ์นะครับ เอาละครับเหลืออีกนิดหน่อยนะตรงสุดท้ายแล้ว เราก็ต้องจากลาไปนึงนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับท่านผู้ชม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับติดตามสวัสดีครับ